มาได้จ้า วันนี้กินอะไรคะ วันนี้นะคะลาบหมูค่ะ อันนี้ตำบักแตงเด้อจ้า นำเสนอ มันก็บักทั่ว ลาบต้อง มีผักกินกับเนอกจังแซ่บพวกลาบ ที่เราเขาว่าจะตำบักทั่วหรอก เอามากินกับลาบดีกว่า เข้ากันดี ครับครับ อาบน้ำมาใหม่ๆนะคะผมนางเปียกอยู่ วันอาทิตย์ ส่วนมากคนจะหยุดกันนะคะ ของนางทำงานนะคะ หักบักตัวกระดิ่งปุ๊บ1 เมตร บ๊ายบายมาทักทายค่ะ